วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะระบบของธนาคารกรุงไทยล่มทั้งประเทศนะคะส่งผลต่อการจองซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลด้วยค่ะบางคนที่ยังไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีเพื่อที่จะจองซื้อสลากไม่ทันนะคะอาจจะไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางทางธนาคารกรุงไทยและสำนักงานสลากกินแบ่งก็ขยายเวลาโอนเงินจองซื้อสลากไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายนค่ะ พลตรีฉลองรัตน์นาคอาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยนะคะว่าการทำรายการซื้อจองสลากกินแบ่งล่วงหน้า ในรอบวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นสลากซื้อของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกสิบห้า เล่มและสลากจองงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น เล่มยังคงมีเหลือจำนวนหนึ่ง ซึ่งตามระบบของโครงการสลากจองจะยังไม่เปิดระบบจนกว่าการทำรายการสลากซื้อจะหมดทุกเล่มนะคะ ระบบจึงจะเปิดทำคำสั่งจองล่วงหน้าสำหรับงวดวันที่ สอง พฤษภาคมได้ ซึ่งผู้ที่ต้องการทำรายการซื้อจองล่วงหน้าในรอบนี้สามารถทำรายการได้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะสาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดปัญหาระบบของธนาคารกรุงไทยขัดข้องไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ค่ะดังนั้นทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงขยายเวลาในการโอนเงินเข้าบัญชีของการทำรายการรอบนี้ไปตลอดเวลาการซื้อจองจนถึงวันที่ ห้า เมษายนเวลา สิบสอง นาฬิกาเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสงค์จะทำรายการซื้อจองล่วงหน้าค่ะ